นะครับวันนี้ก็จะมาเปิดพัสดุที่สั่งซื้อมาจาก Facebook กลุ่มขาย ของเล่น แมคโดนัลล์ นะ เป็นชุด ถ้าไม่มีชุดหนึ่งนะที่ พี่ว่าค่อนข้างหายากนะพี่ก็ ไม่เคยไม่เห็นนะแต่พี่อยากได้มัน เห็นดูรีวิวใน YouTube ว่าเขาว่าเป็นชุดที่ ค่อนข้างจะแรอยู่น่าจะเป็นสิบปีแล้วนะที่ออกมา แต่จำได้ว่าไม่เคยเห็นขายในไทยนะ หรือว่าพี่หลงหูหลงตาไปพี่แต่พี่ว่าไม่อะนะครับมาดูกันว่าคือชุดอะไร นะก็นี่ราคาก็สูงอยู่นะ สำหรับของเล่น Happy Meal เนี่ยราคานี้ตั้ง เอาเฮ้ยผิดไว้ <laughs> ขอไป ไอ้ไม่ใช่เว้ยนี่เป็น มาร์เวล สำหรับของเล่น Happy Meal ยังไม่มาครับ <laughs> นะแต่มันคือ มาร์เวล Legends โอ้ตายหายแล้วผิด โอเคถือว่า เปิดเปิดกล่อง มาร์เวล Legends แทน <laughs> ก็งานนี้ก็อยากได้อยู่เฮ้ยมาไวกว่า เอ๊ะทำไม Happy Meal นั้นยังมาไม่ส่งวะ เออ แต่ มาร์เวล Legends มาก่อนเว้ย โอเคดูกัน <laughs> ตลกเคยไหม สั่งของอย่างนึกว่าเป็นมาเปิดมาไม่ใช่เว้ยไม่ได้ดูนะ ไม่ดูดูใครส่งมานะครับนี่ก็ได้มาก็ราคา อ่า พันห้าร้อยบาท พันห้าใช่ มีค่าส่งนิดนึง ครับก็ เอพี่ไม่แน่ใจว่ามือหนึ่งมือสอง อ๋อแกะแล้วเหรอ โอ้ยังนะครับเป็นมือหนึ่งนะ แต่ว่าการแพ็กเกจแบบนี้มัน ได้ยินเสียงขอกแกกขอกแกก นะ